เห็นตัวหยัง
กระตุก
ตัวหยังเห็นดีๆ เห็นกอไก่ เบิ่งไงผู้ก็สิเขียนให้เบิ่งนี่กอไก่อยู่ไส
เอาได้หมูอีเหนียวเจ้า
เขียนกอไก่บางนี้ฮะ
บ่ได้เสียเจ้าใจ
เขียน
ต้องวานลำพวงให้เป็ด
ถ้าแม่น้องผู้เขียนกอไก่ได้แม่สิปิดรถพ่วงมาให้ระบายสี แม่สัญญาแล้ว
ไม่
เอาแม่สัญญา
สมมติสาวไม่เฮ้ย
เอา
กูว่ารถพี่เขา
แม่สิเขียนมาโอ้แม่สิปินมาให้ถ้าน้องผู้เขียนกอไก่ดีๆเอาถ้ามันเขียนกอไก่ขอไข่แล้วหนาหนึ่งนี่แม่สิปินมาให้เลย แม่สิเอามาให้หลวงผู้ระบายสีรถพ่วงก็มีรถเก๋ก็มีรถไถก็มี
แม่แล้วแม่ต้องซื้อยังไงแม่ต้องซื้อรถเก๋งแล้วก็รถมันพูดแล้ว
เออ
แล้วก็รถพ่วงรถสิบล้อแบบมีรถพ่วงสิบล้อ
โอเคแล้วสิซื้อมาให้ระบายสี
แบบมีอันตั้งแบบมีอันตั้งของหลายอย่าง
โอเคโอเคเอาเขียนก่อนเขียนกอไก่นี่เริ่มตั้งแต่กอไก่ก่อน ถ้าหลวงผู้ตั้งใจเขียนแม่สิให้รางวัลเลย
แม่ กันได้เขียนก็ กันได้เขียนก็ไกลถึงก็อ่างแล้วก็ฮอหูเสร็จ แม่อาชี
เขาขวดแจก
อันนี้แม่อา สิฝากรถของเล่นมามันหลายสาเต็มบาทเลยรถ บังคับแล้วการรถพ่วงไม่ตั้งแล้วการรถเก๋งแล้วการรถบนปูน
ครับครับเอาเขียนก่อน
นอนทับไปสวนเลย
เอาเขียนก่อนเขียนก่อน ถ้ามันเขียนบ่แล้วก็บ่ได้เด้
มันต้องเอาหลายกว่านี้อีก
เออเดี๋ยวสิเอา
ให้ซาเต็มบ่าเลย
เออเอา
เจ้าซื้อแล้วเด้อ เขาซื้อแล้วเด้อ
เป็นว่ายังท่านได้เรียนหนังสือเลย
แม่เอาอ่าน
ถ้าเขียนแล้วหนาหนึ่งก็ไก่หอคอขวดแม่สิซื้อให้เลย แม่สิปิ่นมาให้ระบายสีน้ำมีหลายแฮะ
เออแค่อะไรของเธอ บ้า
ที่ได้ไปจ่ายซื้อมา นี่ นี่เจ้าต้องให้แบบนี้ นี่มีขี้นี่เขาต้อง มีข้าวมีลูกชิ้น น้องผู้บังฮู กับน้องผู้บังฮูเลย
ไม่ต้องเขียนต้อง เขียนให้น้องหูมาหอดก็ไกลแล้วก็ไกลเขียนยาก
บ่เขียนไปทีละโต้
อย่าเพิ่ง
เอาเริ่มเขียนจากกอไก่
ตาตาตาฮอนกฮูกจู่
อิหยังสิไปเขียนฮอนกฮูกก่อน เอาเขียนเบิ่ง
กัน เอาระบายสีเลยบ่
บ่เขียนก่อนแล้วค่อยระบายทีหลัง
อุ้ย
ถ้าแม่นเฮ็ดบ่แล้วบ่ได้เด้
ก็เสียเอาสีระบายอ้ออาง น้ำต้องเป็น สีฟ้า น้ำสีฟ้า อึบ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 
เหรียญ10กับเหรียญ5 2 เหรียญ
โอ้
ลูกคุณล่ะค่ะ
เหรียญ10กับเหรียญ5 2เหรียญ
แม่ค้าบ่ว่างเลย
เหรียญ5 2เหรียญ
บอกปากกระจก
ไอ้โอ้ระบายสวยเว้ย โอ้ระบายสวยแฮง อีหยังนั่นสีฟ้า
มันน้ำต้องเป็นสีฟ้า
อืม โอ้ระบายสวยเว้ยบ่ออกนอก เส้นเลย
แต่กัน ระบายอัน สมุนยังไม่
เรียกของเขา ถือมา ที่ได้เต้ากับเขามีอันนี้นั่งคู่
ไอ้ผู้เขาสิระบายสี เอาระบายสีอุ้ยสวยแฮง
ต่อไปละบา
อ่างสีหยังบัดนี้ น้ำสีฟ้าอ่างสีหยัง
อ่างสีฟ้าก็เหลือเอ้ย ให้ยังลบ
ไปโรงเรียนคุณครูเหมาให้ระบายบ่ หืม ไปโรงเรียนครูให้ระบายบ่ ลบก็ลบเอาแต่ข้างนอกมันติลูก เอาระบายไหม ระบายเอาอย่างที่สวย <laughs> เอาสีระบาย เอาระบายไหม สีหายหมดหรอบ่ ฮะที่ป้าจ้อยซื้อให้หายหมดหรอบ่ ให้อ่างอยู่ใส่เอา น้ำอยู่ใส่บัด โอ้เขาระบายสวยเว้ยเขาระบายสีสวย พนัดเห็นนี่ก็โอ้น้องภูระบายสีสวย
น้องภูมาเล่นบา อันนี้
บ่เล่นดอกไออาจสิเขียนนี่
จะเอาดีน้ำไหล นี่เห็นบ่ แน่น้องภู หาไปแก้วออเดอร์ เขาเปิด บ่มีอยู่หัวแล้ว ก็ให้เรียนอยู่หัวแล้ว เขาไปเบิ่งตัวตุ่ม
โอ้ระบายสีสวยน้องภูระบายสีสวยปานนี้นะลูก
เขาก็สิมาถึงนี่แล้ว
อ่างเด้ใส่สีหยัง
สีฟ้าเหมือนกัน เย้
เย่ ให้อ่างนี่บัดนี้
ต่อไป แม่ ก็ระบายสีเสือแล้วเบิกที่แม่
สวยแฮงโอ้ระบายบ่ออกนอกเส้นเลย
นะ
สวยแฮง
นี่ท่าขี้เราไปจ่อ
ทาครีม แต่ว่าทาครีมเสย โอ้เขาระบายเป็นแฮงโอ้เขาระบายสีแบบบ่มีรอยขีดเลย สวยแฮง โอ้เขาหูจักระบายให้มันติดให้มันเป็นเนื้อเดียวกันวะ เริ่มเก่งแล้วตัวนี่เขียนหนังสือบ่เป็นระบายสีเป็นบ่ขี้คร้านเขียนบ่หนังสือ เขียนหนังสือเป็นบ่
แต่เขาก็จะให้แม่สอน
บ่
ว่ามัน
โอ้ยบ่าวกอบมาให้บ่าวกอบเบิ่งเด้อ เด้อลูก บ่าวกอบมานี่บอกว่าโอ้ยบ่าวกอบนี่น้องภูระบายสีสวยบ่เด้อ อู้ยสวยแฮงเอ้าแม่บ่ฮู้เลยว่าน้องภูระบายสีสวยปานนี้ต่อไปแม่สิปริ้นรถอันรถเกรดรถอันนั้นมาให้ระบายรถโม้ปูนรถเครนก็มี เดี๋ยวแม่สิเปิดให้เบิ่งเอา